สโมสรผู้บังคับบัญชาลูกเสือจังหวัดพังงาจัดการฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ขั้นความรู้เบื้องต้น รุ่นที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนตะกั่วทุ่งงานทวี อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา นายธีรชัยสังทอง ประธานคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบสี่ เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ขั้นความรู้เบื้องต้นรุ่นที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายบำรุงปิยนามวานิช นายกอบจ.พังงาพร้อมผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดพังงาเข้าร่วม นายเสรีบุญทอย นายกสโมสรผู้บังคับบัญชาลูกเสือจังหวัดพังงากล่าวว่า กิจการลูกเสือเป็นกระบวนการพัฒนาเยาวชน ให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคม โดยมุ่งเน้นให้เยาวชนให้รู้จักช่วยเหลือตนเอง และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ปัจจุบันสถานศึกษาหลายแห่งในจังหวัดพังงาได้ขาดแคลนบุคลากรในการจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมต่างๆของลูกเสือ สโมสรผู้บังคับบัญชาลูกเสือจังหวัดพังงาจึงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขั้นความรู้เบื้องต้นขึ้น เพื่อให้บุคลากรที่เข้าฝึกอบรม สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในกิจกรรมลูกเสือภายในสถานศึกษาของตนเองได้ต่อไป
ตบมือกันเถิดเว้ยเพื่อนเอ๋ยลูกเสือไทย อย่าทำ